ทุกท่านคะ วันนี้นะคะแหม่มจะพามาพบกับครัวคุณยายนะคะ วันนี้เรามีเมนูเด็ดนะคะ คือแกงขี้เหล็กนะคะ ที่เราหาเมื่อวานนี้นะคะ ตอนนี้คุณยายก็ผัด
กินแบบนี้ได้เลย
กินได้ค่ะ อันนี้ใส่น้ำตับ แล้วก็กากหมู แล้วยายก็ใส่พริกแกงแล้วเนาะ
ใส่แล้ว
แล้วคุณยายก็กำลังเอาขี้เหล็กใส่เข้าไปนะคะ ตอนนี้ยายกำลังแกงขี้เหล็กให้นะ ปั้นแล้วเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าเคี่ยวแล้วนะคะ ยายไฟแรงไปไหมนะ มันจะไหม้นะ ส่วนคุณแม่ก็กำลังตำใบย่านางอยู่ นี่ยายกำลังคนนะคะ นี่เอามะขามเทศให้ยายกินด้วย
เอามาเองเนาะ
จ้ะ เดี๋ยวใส่แกงขี้เหล็ก ใส่ขี้เหล็กหมดเลยนะคะ
เก็บมาเพิ่มอีกแล้ว น่ะ ยายปิด
เอามาเพิ่มอีกนะ
กินก็คนละครึ่งก็พอ
จ้ะ จ้ะ อ่ะ ไฟยอบแล้ว ยาย แป๊บเดียวยอบ ไม่เอาเลยนะ ฝาเนี่ย ฝารองมือ ยายต้องใช้ผ้ารองมือนะคะ
น้ำยานางใส่ทีหลัง
เดี๋ยวพาไปดูน้ำย่านางของคุณแม่นะคะทุกคน อันนี้ก็คือแม่ตำใบย่านางนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแม่ก็จะเอาน้ำมาใส่ เอาน้ำย่านางไปใส่กับขี้เหล็กค่ะ แม่เอาน้ำมาใส่ละ นี่นะคะ เอาน้ำย่านาง เอาน้ำมาใส่ใบย่านาง เพื่อที่จะเอาไปแกงกับขี้เหล็ก จ้ะ ขั้นตอนนี้คุณยายใส่กะทิเข้าไปแล้วนะคะ ผัดกับพริกแล้วเนาะ ผัดพริกกากหมูน้ำตับ ใส่น้ำปลา ผงปรุงรสแล้วใช่ไหมจ๊ะยาย
ยัง ยัง
ยังเนาะ อ๋อ ยังไม่ได้ปรุงเครื่อง ใส่แค่พริก แล้วก็กากหมู แล้วก็น้ำตับ ผัดเข้ากันเนาะ
ขี้เหล็ก
แล้วก็ขี้เหล็ก แล้วก็กะทินะคะ อันนี้ยายก็ผัดขี้เหล็กก่อน เดี๋ยว